สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ห่างหายไปโดนครับพี่น้องก็ประมาณโอ้บ่ได้พบพ้อกันเกือบเดือนหนึงครับพี่น้อง เนื่องจากช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดครับพี่น้องก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปลงแหจับปลาครับแต่ว่ามื้อนี้บ่าวไก่สารคามนะครับ สิมาพอดี สานแหแล้วพี่น้องสานแหแล้ว จะมารีวิวแหครับพี่น้องเป็นแหPE ครับผม ซึ่งบ่าวไก่สารคามก็ให้ตาของบ่าวไก่นี่เพิ่นสานให้ครับพี่น้อง สำหรับFC หรือว่าผู้ใดที่สนใจนะครับแหสานมือนะครับ
ป๊าป๊า
สาย PE ครับผม
ดูนี่
ติดต่อมาได้ที่บ่าวไก่สารคามครับผม
ป๊าใส่ลึง
นี่ครับพี่น้อง บ่าวไก่สารคามก็สิมารีวิวแห
เอ้ย
นี่ครับพี่น้องแหสาย PE ครับแหสาย PE แหสาย PE นะครับเป็นของบ่าวไก่สารคามคือตาเพิ่นสานเองครับผม ก็คือ
เอ้ย
ถ้า FC สนใจก็ติดต่อได้ครับผม แหพื้นนี้นะครับ ก็เป็น นี่พี่น้องบอก <laughs> เป็นสาย PE นะครับสาย PE ถัก8นะครับสาย PE ถัก8สาย PE ถัก8 100ปอนด์ครับพี่น้อง100ปอนด์ครับนี่ พื้นนี่นี่12ศอกครับพี่น้อง12ศอกกับเพาครับผม หนัก4 โลครึ่ง <laughs> หนัก4
เอ้ย
โลครึ่งครับพี่น้องหนัก4 โลครึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็เมิดสาย PE ไป ม้วนละ 1,000 เมตรพี่น้องม้วนละ 1,000 เมตรนี่หาม้วนครับพี่น้องเมิดหาม้วนครับนี่
นี่
แหพื้นนี้ครับ 12ศอกครับผม
โอ้ย
ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ต้องบอกว่าพื้นนี้นี่บ่าวไก่ สานอยู่ที่7 เซนนะพี่น้อง7 เซนครับผมนี่ครับ <laughs> นี่แหพื้นนี้7 เซนนะครับ แห7 เซน PE 100ปอนด์ครับทัก8 เซนพี่น้องทัก8 เซน12ศอกครับผมนี่ครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่บ่าวไก่สารคามครับ ผืนละ 6,000 บาทครับพี่น้องผืนละ 6,000 ครับ
ป๊าป๊า
นี่ผืนละ 6,000 ครับผม
ป๊าแต่ตอนเฟิร์สกดใน YouTube เฟิร์สดูบ่าวไก่สารคาม
ครับ นี่พี่น้องผืนละ 6,000 ครับหรือว่า FC อยากได้ <coughs> จักเซนนะครับ5 เซน6 เซน7 เซน8 เซน10 เซนจักเซนก็ได้ครับผมสั่งมาได้ครับ กะผืนละ 6,000 คือกันครับพี่น้อง
มีออกกำลังกาย
หนักแล้ว กับผืนละ 6,000 คือกันครับผมนี่ครับ
พี่หนักหรอกเพื่อนแข็งแรง
อันนี้ก็เป็นลูกแหเบอร์ <coughs> 13พี่น้องเบอร์ 13ลูกแหเบอร์ 13รวมแล้วหนัก4
เจ็บ เรานี่ดิ
โลครึ่งครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่บ่าวไก่สารคามครับผม เดี๋ยวเราสิหว่านเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิแตกบ่เด้อ ป้าจะหว่านแหให้ดู
ฟอนเห ได้ อะไร อะไร ตรงนี้เหรอ แล้วหันหน้าไปตรงนี้ใช่ไหม โอ้ สวยอ่ะ สวย สวย เอ้ยดูเลย
เพิ่งเข้าไป
อยากไปไหนกันเนี่ย เอ้ยเดินจะเวียนหัวเลย
ครับพี่น้อง ก็ นี่ครับ แตกออกก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง12ศอกครับ12ศอก12ศอกกะเพราพี่น้อง นี่ครับผมเดี๋ยวสิหว่านเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> นี่ลูกชายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิหว่านเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม
ไม่นะ ไม่นะไม่นะ ไปอยู่กับแม่ ป้าทำไมสวยจังเลยอ่ะแหใส่รุ้ง ป้า ทำไมแหสายรุ้งสวยจัง
เดี๋ยวมาลูก ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับผมแห
โอ้
สานมือนะครับสาย PE 100ปอนด์นะครับ ถัก8ครับ ขนาด7เซน7เซน ความยาว12ศอกครับพี่น้องรวมเพลานำครับ แล้วก็ลูกนี่หนัก4โล5ครับพี่น้อง ก็แตกโอเคอยู่พี่น้อง ไว้ถ้าเวลาปลาบึกใหญ่ครับผม แต่สำหรับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับแหบ่ว่าสิสั่งจากเส้นก็ได้พี่น้อง
ป๊า ป๊าป๊า
แต่ว่าต้องใช้เวลาสานประมาณ2อาทิตย์ครับผมจังสิได้นะครับ
ป๊า
ถ้าสั่งเข้ามาก็รอ2อาทิตย์พี่น้องรอรับอยู่บ้านได้เลยครับผมใช้เวลาสานประมาณเกือบ2อาทิตย์
ป๊า
ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาที่เฟซบ่าวไก่หรือคอมเมนต์มา
ป๊า
ที่ใต้ช่องบ่าวไก่สารคามก็ได้ครับผม หรือสิติดต่อ 0917794210 ก็ได้ครับผม ราคา 6,000 บาทครับพี่น้อง ราคา 6,000 บาทครับทุกขนาดทุกผืนครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ 1 2 3ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับให้ฟังนี่ไล่ปลาไปก่อนครับพี่น้องอุ้ยพี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง อุ้ยเป็นยังนี่พี่น้อง พี่น้องเป็นยังนี่เป็นยังนี่ครับพี่น้องปื้อ โอ้เป็นยังนี่ครับ เป็นยังนี่ก็เป็นทังซี่ เออ เป็นทังซี่พี่น้อง เบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งครับผม อู้พี่น้อง นี่พี่น้องปลามันอยู่นี่ครับ นี่พี่น้อง เอาขึ้นมาเอา ขึ้นมาเอาพี่น้องเอา โอ้ขึ้นมาเอา นี่พี่น้อง ปลาบึกครับปลาบึกล้วนๆครับพี่น้อง บัตร9,500ครับพี่น้องโอ้ยขึ้นมา ดึงบ่ขึ้นพี่น้องพูดนะครับ พี่น้องเบิ้งครับ แหเดียวคุ้มครับพี่น้อง แหเดียวคุ้มครับพี่น้อง เบิ้งแหนี่พี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องเบิ้งแหนี่ครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับผม ครับผม แหแรกครับผม ไปแล้วครับแหแรกครับ
เนี่ยแหเขียวลงน้ำเลยได้แบบ
<laughs> เอาละพี่น้องอุ้ยกาเดิมครับพี่น้อง หนึ่งคนต่อหนึ่งแพ้เลยหนึ่งแหครับพี่น้องห้ามซอยกันครับผม นี่ครับ เบิ้งแหแรกพี่น้องเบิ้งแหแรกครับ แหแรกปลายังบ่นี่บันไดพี่น้อง อุ้ยพุ่นพี่น้องพุ่นนะ ขึ้นตะไลแหพี่น้อง อุ้ยแหแดงครับพี่น้อง เบิ้งของพ่อซิดครับ เบิ้งพ่อซิดยกขึ้นบ่ อู้ยพี่น้อง เบิ้งของพ่อตันครับ <laughs> พุ่นพี่น้อง โอ้ ไป ลากขึ้นไปแล้วพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ นี่พี่น้องเต็มแหครับเบิ่งมันขึ้นครับวันนี้ ปลาตื่นแล้วครับ แหนี่พี่น้องโอ้ เอาละครับ คุณครับพี่น้อง20-30 โลครับแต่ละแหครับพี่น้อง คุณละครับ โอ้เรียบร้อยครับผม นี่พี่น้องโอ้ ปลาบอลครับปลาบอล นี่พี่น้องมันรุ่นแหนี่ครับ ถือเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยปลาบอลครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง แหนี่ครับพี่น้องอู้ <laughs> นี่พี่น้อง